ชาวจีนมีความเชื่อเรื่องการกราบไหว้บูชาเทพเจ้ามาเป็นเวลาช้านานแล้ว และความเชื่อนี้ ยังคงดำรงอยู่ตราบจนถึงปัจจุบัน การบูชาเทพเจ้ามีจุดประสงค์เพื่อให้เกิดความสำฤทธิผลในสิ่งที่ปรารถนา และเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต เมื่อชาวจีนเดินทางไปติดต่อค้าขายหรือไปแสวงหาชีวิตใหม่ยังดินแดนอื่นๆ พวกเขาจะนำเอาความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าจีนไปเผยแพร่ในดินแดนเหล่านั้นด้วย นอกจากการนำสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจมาจากแผ่นดินใหญ่ ชาวจีนยังให้ความเคารพนับถือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องถิ่นนั้นๆด้วย เมื่อชาวจีนอพยพมาตั้งหลักปักฐานในประเทศไทยแล้ว ก็กราบไหว้บูชาเทวาอารักษ์ที่สถิตอยู่บนแผ่นดินไทย หนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจีนให้ความนับถืออย่างสูงองค์หนึ่งก็คือ เจ้าพ่อเขาตก ตามคติความเชื่อของคนไทย เจ้าพ่อเขาตก คือเทพารักษ์ที่ปกปักรักษาเทือกเขาสุวรรณบรรพต ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของรอยพระพุทธบาทแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาทั้งจากชาวไทยและชาวจีน
คนจีนก็ไหว้ คนไทยก็ไหว้ คนไทยเรียกว่าเจ้าพ่อเขาตก ส่วนคนจีนเรียกว่าแป๊ะกง หรือหนำเทียนมึงแป๊ะกง คนจีนก็เรียกเป็นภาษาจีน คนไทยก็เรียกเป็นภาษาไทย แต่ก็กราบไหว้ด้วยกันทั้ง จีนและไทยก็ไหว้กันมาเท่าทุกวันเนี่ย คนจีนก็ไหว้ คนไทยก็ไหว้
แต่เดิมศาลเจ้าพ่อเขาตกซึ่งอยู่ห่างจากรอยพระพุทธบาทประมาณสามกิโลเมตร มีลักษณะเป็นศาลเพียงตา มีช่อฟ้า ใบระกา และหางหงส์ประดับหลังคาตามสถาปัตยกรรมแบบไทย แต่ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ พร้อมกับได้จัดทำป้ายอักษรจีน ระบุนามแห่งองค์เทพเจ้า ตามคติความเชื่อของชาวจีน ติดไว้ตรงประตูทางเข้าของเทวสถาน ในปีเดียวกัน ถนนพหลโยธินได้ถูกตัดผ่านหน้าวัดพระพุทธบาท ทำให้การเดินทางไปบูชารอยพระพุทธบาท ไม่จำเป็นต้องผ่านศาลเจ้าพ่อเขาตก ประกอบกับศาลเก่า หรือศาลโบราณที่ชาวบ้านเรียก อยู่ไกลไม่สะดวกในการเดินทางไปกราบสักการะ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ชาวตลาดกลุ่มหนึ่ง จึงได้จัดตั้งศาลเจ้าพ่อเขาตกขึ้นมาอีกแห่ง อยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร
คือจริงๆแล้ว องค์เจ้าพ่อเขาตกเนี่ยนะครับ ถ้าสืบประวัติความเป็นมานี่เราคงไม่สามารถจะจำได้เราเป็นเหตุทางประวัติศาสตร์ จะ สังเกตได้ว่าจะมีองค์เจ้าพ่อเขาตกทั่วไปอยู่หลายที่อยู่หลายอำเภออยู่หลายจังหวัดแทบจะทั่วทั้งประเทศ นะครับแต่ที่นี่เนี่ยมันเรามีศาลโบราณอยู่ที่หนึ่งซึ่งได้รับการบูรณะสมัยรัชกาลที่สี่ประมาณปี สองพันสี่ร้อย คือเรียกศาลโบราณซึ่งจะห่างจากจุดนี้ไปประมาณสักสามกิโล อยู่สายกิโลคือสายพระพุทธบาทบ้านหมอมีศาลโบราณอยู่นะครับแต่ในปีประมาณ สองพันห้าร้อยเก้า ที่นี่นะครับชาวตลาดเนี่ยไปสักการะบูชามันไม่สะดวกก็เลยตั้งองค์จำลองใหม่ขึ้นที่นี่ นี่พศ สองพันห้าร้อยเก้า นะครับแล้วทางเราก็จัดตั้งเป็นมูลนิธิประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ อะไรประมาณอย่างนี้ฮะก็อย่างนี้
ทุกวันชาวจีนจะแวะเวียนมากราบสักการะเจ้าพ่อเขาตกอย่างต่อเนื่อง ไม่เฉพาะในประเทศไทย แต่ชาวจีนในหลายประเทศก็เดินทางมาทำบุญขอพรที่นี่
ความผูกพันก็คือเราเป็นสิ่งสักการะของชาวพระพุทธบาทตลอดมานะฮะตลอดมาโดยเฉพาะชาวตลาดพุทธบาทและรวมถึง มีชาวต่างชาติด้วยฮะที่มาเคารพสักการะอยู่เป็นประจำ มาจากประเทศมาเลเซียนะฮะสังเกตได้ว่าในการที่เงินที่เรามาทำบุญเนี่ยจะมีเงินตราต่างชาติมีของมาเลเซียเป็นหลักแล้วก็จะมีของสิงคโปร์ มีฮ่องกงด้วยอีกส่วนหนึ่งตอนหลังก็จะมี ชาวจีนนะครับชาวจีนจากแผ่นดินใหญ่มาเราดูจากเงินหยวนที่เขาทำบุญมากับเงินลิงกิตอะไรพวกนี้นะครับให้รู้ว่าเป็นที่สักการะเป็นที่เลื่องลือของชาว ชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยนะครับ
เทวรูปทรงเครื่องลักษณะนั่งชันเข่า มือขวาถือดาบ มือซ้ายวางบนหน้าขา คือเจ้าพ่อเขาตกที่จำลองมาจากองค์จริง และด้วยศรัทธาอันแรงกล้าทำให้แต่ละปี มูลนิธิเจ้าพ่อเขาตกจะจัดงานบูชาเทพารักษ์องค์นี้ถึงสี่ครั้ง ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนยี่ หรือวันแรกของเดือนที่สองตามปฏิทินจีน เป็นงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเขาตก งานใหญ่ที่ประชาชนในอำเภอพระพุทธบาทและจากที่ต่างๆ เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
งานหลักๆของมูลนิธิเรานี่มีงานประจำปีอยู่ประมาณสี่งาน นะครับ ก็มีงานตรุษจีน นะครับแล้วก็งานประจำปีซึ่งจัดให้เจ้าพ่อเนี่ย แล้วก็มีงานกินเจและงานทิ้งอาจารย์แจกทาน สำหรับสำหรับงานที่จัดให้องค์เจ้าพ่อเขาตกเนี่ยเราเป็นงานที่จัดเขาเรียกว่าจัดเป็นเดือนจีนนะครับแต่พูดภาษาเป็นภาษาไทยก็แล้วกัน เป็นเดือนวันเดือนสอง วันแรกของเดือนที่สอง ครับถ้าภาษาจีนเราเรียกว่ายีบัวชิวอีกครับ
งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเขาตกมีทั้งหมดสี่วัน แต่ไฮไลท์จะอยู่วันที่สามของงาน คืนวันที่สามของงานจะมีการแสดงหลายอย่างณบริเวณหน้าศาลเจ้า เช่น พิธีกรรมลุยไฟ การปีนบันไดมีดสูงประมาณ สิบสอง เมตร โดยองค์ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นผู้ปีนบันไดมีด และจะมีการนำวัตถุมงคลจากบันไดมีดให้ลูกศิษย์ให้บูชาด้วย
อันนี้แกเยี่ยมต่อแกเยี่ยมสื่อซิงตรงแต่คอเหลียงตรงแต่คอเหลียง
พี่น้อง มาเคารพศรัทธาใน เจ้าพ่อเขาตกก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้ได้เข้าไปกราบขอพร
ค่ะสำหรับจุดที่ ทุกคน อยากจะทำเหมือนกับการ
มาร่วมทำบุญโชว์อีกหลายคณะนะครับทั้งหมดเจ็ดคณะผมเพิ่งมาครั้งแรกนะบอกเลยคุณศรัทธาท่านมากทำให้เราเรา
ขอเชิญค่ะ ทีนี้ได้มีนำเจียงมุ่งแป๊กกงไห่ซื่อเต่ายี่
ศรัทธาท่านขึ้นไปอีกแต่ไม่เคยมาเลยปีนี้มาสอง
นำเจียงมุ่งแป๊กกงปอห่อสิงลักสิงหวยเจียงหวยบ่อเจียงโอเห่าลัก
ครับมากราบพระพุทธบาทก็ผ่านไปแต่ไม่ได้เข้ามากราบเจ้าพ่ออ๋อ
ปอห่อเปาหิวนำหางแกพิง
ปีนี้ได้มากราบท่านรู้สึกว่า
ปอห่อเปาหิว
การแสดงเชิดสิงโตคณะต่างๆ
เดี๋ยวครับนู้นครับไฟดับนะครับตรงร้านค้ามีร้านค้านะครับ ครับตอนนี้ก็นะครับ ทางทีมงานศาลเจ้าเขาตกลงนะครับกำลังปีนบันไดร้อยแปดนะครับแต่นับถึงปีว่าจากระบาดระบาดท่านจะขึ้นไม่ได้นะครับมีร้อยแปดชีวิตนะครับ นะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับแต่เก่าริ้วนะครับ ลวกไฟไหม้นะครับกับสีทองนะครับอ่า รับกับมือครับรับกับมือครับรับครับรับไม่มีอะไรเลยนะครับเริ่มจากศูนย์นะครับชีวิตเขานะครับที่ไม่ต้องให้ตังค์ครับตบมือดังๆก็ยังดีนะครับต้องให้ตังค์ครับตบมือดังๆครับ
เป็นกำลังใจให้กับผู้แสดง
การปีนเสาไม้ไผ่โชว์การแสดงมังกร
ขอเสียงตบมือในการต้อนรับ มังกรของเราหน่อย
เป็นคุณกุ๊กกับพี่สมิงนะครับคุณประเสริฐนะครับนะครับก็เป็นที่อยู่เบื้องหลังมา
ลูกหลานเจ้าพ่อเขาตกต้องมีน้ำใจ
คุณกุ๊กหนุ่มหัวใจแดงนะครับสปปลาวเมียนมาไปหมดนะครับต่อมาได้นะครับเบอร์โทรคุณปุ๊กเบอร์โทรนะครับคุณเป็นหนึ่งนี่เป็นสัตว์ของเทพเจ้านะครับพระแม่กวนอิมเวลาท่านจะเสด็จไปไหนนะครับงานนะครับตั้งแต่ซุ้มประตูวัดยัน
อ่ะ
เมนพระประ
ที่
เรารู้หรือเปล่า
นอกจากมังกรยังมีสิงโตตามขึ้นไปด้วย
อ้าวเขาเขาน่ารักจังเลยเนี่ยล่าโซ่แล้วก็ตีผู้ตาย
มังกร
การแสดงระเบิดท่ามังกรทองพร้อมพลุไฟ แสงสีเสียงตระการตา
เล่นน้ำตกไฟครับเสียงตบมือมาหน่อย
ครับอ่าสวยมากสวยมาก สวยครับสวยครับพี่
การแสดงบางอย่างอาจมีการปรับเปลี่ยนในแต่ละปี แต่ที่ขาดไม่ได้เลย คือพิธีล้างเกี้ยวของลูกเจ้าพ่อเขาตก วันสุดท้ายของงานเป็นขบวนแห่เจ้าพ่อเขาตกไปรอบตลาดในอำเภอพระพุทธบาท ในขบวนแห่จะมีการแสดงอิทธิฤทธิ์และอภินิหารของม้าทรง เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาและตื่นตาตื่นใจแก่ประชาชนที่คอยชมตลอดเส้นทาง
องค์ศักดิ์สิทธิ์นี่ที่ออกแห่เนี่ยเพื่อให้ชาวตลาด ได้สักการะบูชา เหมือนกับองค์ศักดิ์สิทธิ์องค์เจ้าพ่อนี่ได้ไปเยี่ยมท่านถึงบ้าน เยี่ยมถึงบ้านที่มีการจัดแห่ประจำปีนะครับ ในงานจัดแห่เนี่ยนะครับจะมีริ้วขบวนซึ่งเราจัดไว้อย่างสวยงามครับก็มีสาวถือธง ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จาก นักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลพระพุทธบาท ครับก็น้องๆเข้ามาช่วยกันปีหนึ่งประมาณร้อยกว่าคน นอกจากนั้นจะมีเด็กหาบกระเช้า แล้วก็จะมีขบวนการแสดงต่างๆเราได้เชิญเองกอจากจังหวัดสระบุรีมา ร่วมขบวนเรามีเองเรามีคณะหล่อโก้สุภาพสตรี นะครับเราก็มีคณะมังกรทอง และก็ยังมีสิงโตจากนครสวรรค์ มาร่วมงานสร้างความคึกคักให้เราด้วยนะครับ
ชาวจีนเชื้อสายแต้จิ๋วกับชาวจีนเชื้อสายไหหลำเข้ามาตั้งรกรากอยู่บนแผ่นดินพระพุทธบาทเป็นเวลานานแล้วพร้อมกับสร้างศาลเจ้าโรงเจศาสนสถานต่างๆหลายแห่ง เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมไทยจีน นำมาซึ่งสายทานศรัทธาจากพระพุทธศาสนิกชนทุกหนแห่ง และนำมาซึ่งรายได้ให้กับชาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี